สวัสดีครับเฉียงเฉียง
พูดอะไรวะ
วันนี้เฉียงพาทุกคนมาที่ไหนนะ
The Edge ครับ New York City
เย้
Do you get deja vu?
ใช่พี่ตุลป่ะครับ หล่อเยี่ยวแตก หล่อเยี่ยวแตก หล่อเยี่ยวแตก
เออ มันปัง
มันได้
ดีดี
อ่า
โอเคไป
โอเค we're done นี่คือโดนด่า
พิพิธภัณฑ์เซ็กนะ เที่ยวแบบ soft touch
อ่าเออเผื่อไม่ใช่แบบ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ อ๋อ เน็ตเน็ตใช้ไม่ได้เหรอ
จอนี่มา
อ๋อ
แต่ที่นี่คือแบบสัญญาณห่วยมาก
เออ ที่สัญญาณแม่งบ้งสัตว์
มีครั้งหนึ่งอ่ะเปิดอีเมลไว้เว้ยเราแค่เดินผ่านเข้าอุโมงค์อ่ะ แล้วมันก็ตายไปเลย แล้วก็ต้องออกมาใหม่
นี่เรามากับเพื่อนพาเที่ยวนะครับ ใครดูก็จะเจอประมาณนี้ อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ทำให้มันมีสัญญาณโหลดตั๋ว
มันอาจจะสูงไม่พอ สูงอีก
Finally
ได้แล้ว
นะครับเราสามารถได้ขึ้นแล้วนะครับ
โอ้
Okay, head on through. Head on through.
bye bye นะแม็ก
There you go. Head on through. Have a wonderful time, everybody. Enjoy.
ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็แบบไม่ได้สักทีอ่ะ เหมือนถ่ายทีวี
ถึงแล้ว
วันนี้ฟ้ามันขาวอ่ะชั้นที่หนึ่งร้อยพอดี
ตอนนี้ครับเราก็ถึง The Edge แล้ว The Edge ก็คือ
เป็นจุดชมวิวจุดใหม่ล่าสุดนะครับ
แผนกล้อง
ของนิวยอร์กซิตี้อยู่ที่ชั้นหนึ่งร้อย
ค่าเข้า
ค่าเข้าอยู่ที่ประมาณสามสิบแปดเหรียญ
คุณแม็กเนี่ยมาประมาณสิบกว่าครั้งแล้วนะ
ประมาณสิบรอบแล้ว
แต่ว่า
เพราะว่าชอบมาก
นางทำตัวเหมือนไม่เคยมา
นี่คือมุมที่แบบที่บอกอ่ะ
โอ้ อันนี้สวย อันนี้สวย
ใช่เราต้องถ่ายแบบ
แล้วมันอยู่ได้คนละนานเท่าไหร่อ่ะ
ก็ถ่ายไป
ก็แล้วแต่
จนกว่าจะพอใจ
เออสองชั่วโมง
แม็กบอกว่านี่คือคิวเพื่อมาถ่าย เพื่อมาถ่ายตรงเนี้ยนะ ไม่ใช่ อ๋อ คิวแค่อยู่ตรงนี้เอง
เอาไปเดินเล่นรอบนึงก่อนเราค่อยต่อก็ได้เพราะแดดมันยังเปรี้ยง
สวัสดีครับ อุ้ย เข้าเฟรมหน่อย เข้าเฟรมหน่อย ต่อแถวเหรอ ขอแซงได้ไหม ขอแซงได้ไหม
ก่อน
เราเล่นเราเล่นใช่ปะจริงเหรอครับขอบคุณครับ วิว
เราจะเริ่มเราจะเริ่มภารกิจเลยป่ะ ก็คืออย่างนี้ก็ได้เหรอ
ว้าว ภารกิจของเราวันนี้คืออะไรฮะ
ภารกิจคือแค่จะต่อแถวถ่ายรูป
<laughs>
แต่ว่าแต่ดูทิกกี้นึงเพราะว่ามุมถ่ายอยู่ข้างในใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าคนที่จะถ่ายอ่ะคือต้องออกมายืนตรงตรงเฉียงเฉียงข้างนอก
เราถามแล้วเขาบอกว่าเหมือนเราต่อแถวด้วยกันได้เลย แล้วพอถึงคิวปุ๊บก็แบบวิ่งวิ่งออกไป
ก็วิ่งไปอ่า
เอ อ แดดแรงมาก
ซ้อมโพส
ซ้อมโพส
ลำโพซ่า
ไหนท่าที่หนึ่งอ่ะ
บังแดด
อ่า
<laughs> อ่ะท่าที่สอง
ถ้าในสองคือบังสองมือ
เออ
อ่ะท่าที่สาม
หน้าไหม้แล้วตอนนี้ ยังไง
ท่าที่สาม
มันก็จะเป็นดาวยั่วหน่อยป่ะพี่ต้องแบบ
ต้องหมุนไปเรื่อยๆเออ
เออ
เออ
ใช่ไหมว่ายืนอยู่ตรงเนี้ย มาครึ่งชั่วโมงแล้ว
ไม่ได้ไปถึงไหนสักที
ความฝันใกล้เป็นจริงแล้ว
เออ
แว่นตอนแรกไม่ใช่สีเหลืองนะ
ทำไม
มันตากแดด
แดดแดดจะเหลือง
ใช่ช่วงแรกเราจะเป็น barrier ให้
คือพี่อยากได้คู่กันถูกไหม
คู่กันด้วยเดี่ยวด้วย
เรากำลังวางแผนว่าเราจะถ่ายกันยังไงให้ปังที่สุด
เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวก่อนไงเดี๋ยวก่อน
ในแผนแผนเป็นยังไงนะฮะ
แผนถ่ายคือเดี๋ยวจะให้พี่เขาเริ่มจากการถ่ายเดี่ยวนะครับผมพี่เขามาสองคนแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวสลับกันก็คือเดี่ยวคนแรกเสร็จก็เดี่ยวคนที่สองสลับ
เออ อ่า
แล้วเดี๋ยวพี่เขาจะถ่ายคู่
เออ
เดี๋ยวเราจะเข้าเป็นตากล้องแต่ตอนแรกเราจะทำหน้าที่เป็นแผงบาเรียเพื่อ
อ่า
เออ
ความเป็นส่วนตัว
เออ
เออ
จริงจังมาก
ไทยเลยเหรอ ไม่ได้สิ มันต้องมีคนไทยสิไปเรียกเขาไปเรียกเขา
โอ้ไม่เกี้ไม่มีหน้าเมื่อกี้โบกใหญ่เลย
ที่แบบอุ้ยเหยื่อ อีดอกอารมณ์นั้นเลย พอตอนแรกมากันสองคนก็แบบมึงถ้ามึงไปก่อนกูเข้าไปสลับกันอีดอกข้างหลังต้องด่าแน่เลยต่ออีกทีนึงก็คือไม่ไหวนะฮะ
การถ่าย เออ ครึ่งชั่วโมงไปถึงไหน
เออ
ถึงคิวแล้วครับ
เอาครับ พร้อมมากตอนนี้
เย้
วางแผนอย่างดี
อ่านี่ติม
ดีครับ
พี่น้อง แปะนั้นมือซ้ายแปะนี้
เออ
เออ แล้วจิกเท้าข้างหน้า
มาบรีฟด้วยอีดอก
เอ อ
ต้องมีหนึ่งเออโหมันปังว่ะ
โพสให้ลูกมันดู
เชี่ยสูงว่ะ เขายังไม่ถ่าย
น่ากลัวเหรอ เป็น silhouette silhouette เอ้ย เออ เห็นสันจมูก เห็นสันจมูก หล่อมาก หล่อ หล่อเยี่ยวแตกนะเนี่ย
อ่าถึงตาเฉียงเฉียงแล้วนะคะ
ยังไง โอ้โหคนเยอะ
หลังจากรอมันนาน
เออมันปัง
มันได้จริงๆ
ดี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 
มองไปนะคะมุมข้างๆ
หันข้าง อยู่ดีเห็นเฮลิคอปเตอร์ ขวาบ้าง หันขวาบ้าง อยู่ดีเจอจระเข้ในแม่น้ำ เออ <laughs> มามามา ถ่ายกันสามคน ถ่ายกันสามคน
เออมา เฟรมมาเฟรมมาเอ้ยเฟรม
ไปมา
มานี่มานี่มานี่
เฮ้ย คนด่าเยอะมาก ตุนมา เรานานเหรอ เราก็ไม่ได้นานขนาดนั้นป่ะ
เราไม่นานเลยเราเป็น
เอ
Guys, enough is enough! Get out!
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เขาไม่ได้เหี้ย
อ่ะ
อ่ะเข้ามาอีกเข้ามาอีกมา
ไปไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไปเถอะ
อ่ะหนึ่งสองสามพอละ
Guys, we're gonna start
โอเคไป
โอเค we're done.
We done, we done, sorry. เย้
นี่คือโดนด่า
เออโดนด่า
เขาให้เดี่ยวใช่ไหม
ประสบการณ์การโดนตะโกนด่าไม่ใช่แค่คนเดียวทั้งแถวเลยจ้า แล้วก็ตบมือให้ด้วย
ที่เรายังรอได้เลยอ่ะ
เอาเอาจริงทำไมอ่ะก็ต่อมานานเหมือนกันป้า หล่อมาก หล่อเยี่ยวแตก ได้ไหมโหอันนี้สวยจัง
เดินออกมาถอยออกมา
อ้วกแล้ว
เวียนหัว
นี่ทุกคนออกมานะครับ ข้างหลังเราก็คือ The Vessel ซึ่งนั่นก็คือ
นั่นก็คือคืออะไรวะ มันคือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ไง
อ๋อโอเค นึกอะไรไม่ออกก็นี่คือแลนด์มาร์คแห่งใหม่รู้เรื่อง
ก็คือว่าคอนเซ็ปต์ของเขาก็คือเขาต้องการแลนด์มาร์คที่แบบไม่ใช่เป็นแค่ sculpture หรืออะไรก็ตาม เขาเลยทำ sculpture ที่คนสามารถขึ้นไปมี experience ได้ ขึ้นไปเดินได้ไปวิ่งได้
อ๋อขึ้นไปวิ่งได้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วก็
แต่ว่านี่มันต้องจองนี่
ต้องจอง
ก็ต้องจองเพื่อขึ้นไปวิ่ง รู้ป่ะที่เนี่ยมีคนฆ่าตัวตายเยอะมากเลยช่วงโควิด
ใช่เขาเลยปิดไงมีช่วงหนึ่งเขาปิดเนี่ยเพิ่งกลับมาเปิดอีกรอบ
ก็เราก็จะพูดสิ่งดีๆเนาะ <laughs> สิ่งที่ไม่มีใครพูดมาก่อน <laughs> เพราะว่าช่วงโควิดนะครับอันนี้มันก็แบบคนนิวยอร์กมันก็จะมีความเออตายทั้งทีอยากตายให้มันโดนเนาะ มันเพิ่งเปิดไงก็กระโดดลงมาช่วงโควิดมันก็เลยปิดนะทุกคน แต่ตอนเนี้ยกลับมาเปิดแล้ว
แล้วแล้วก็เก็บเงิน
อืม
ก่อนหน้านี้ขึ้นฟรี
อ่าเหรอ นี่ตุนกำลังพามาจุดที่ทำให้เห็นเหรอ
คือก็ไม่
ก็ไม่รู้
ไม่สัญญาว่าจะเห็น
แต่แต่เหมือนเดิน
ต้องเคยถ่ายอยู่
ใช่ใช่
อ้าว
อ้าวอีกแล้ว
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
แชร์รูปกัน
อุ้ยจริงด้วย ต้องเดินออกมาตรง
จะเดินลง
จะบอกเขาว่าไงดี ตรงเต็นท์เนี่ยฮะ ตรงข้ามเต็นท์นะ
เออได้
หล่อจังเลยครับ หล่อเยี่ยวแตก
เยี่ยวอยู่
แอนนี่แอนนี่ ยิ้มให้กล้องหน่อยแกว่งเท้ารอแม่
เรียนว่ายน้ำ
แกว่งเท้าแม่หายไปไหนอ่ะ ดาราหนึ่งในที่สุด
ไม่ได้มี
มีคนจำได้แล้ว ใช่พี่ตุลป่ะครับ ใช่ครับ ผม ผมเป็นแฟนคลับเหมือนกันเลยครับ กี่คน
นี่สามคน
อ๋อ เขาบอกว่าเชิญออกเลยค่ะ <laughs> ไม่ได้จองมา
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน No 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 นะครับ ร้านแบบคนเยอะมาก เมื่อกี้รอคิวนานมากกว่าจะได้กิน มีทั้งเป็นราเมงนะครับ แล้วก็ยากิโตริแบบนี้นะ เป็นปิ้ง เป็นเสียบไม้ย่าง โอ้ อาหารมาครบแล้วนะครับ มีคนทนไม่ไหวหนึ่งคน
คือนับถือพี่แม็กมากที่ยังมีสติถ่าย
<laughs> นี่คือสอง
แล้วนี่คือ นี่คือคลิปเราด้วยนะ
อันนี้คือนี่ของเสียงเหรอ
เออ นี่ของอย่าง
ไอ้เสียง
แต่บอกว่าแม็กไม่ไหวแล้วเหนื่อย
สั่งกันมาคนละอย่างเลยนะครับ อันนี้เป็นที่เอามาแชร์กัน ยากิโตรินะครับ แล้วก็แซลมอนอะไรวะ แซลมอนโรล
ใช่ แล้วก็อันนี้สำหรับคนที่กลัวไม่อิ่ม
คนหิวโหยก็คือ
เพราะในรูปมันดูเล็ก
บะหมี่หนึ่งนะครับ
อ่าไหนเราของตุนนี่ อืม
คนหิวหนึ่ง คนบล็อกหนึ่ง
อันนี้คือ acting อยู่ป่ะครับหรือว่าอร่อยจริง
จิบังราเมง
ฮาจิบังราเมงเหรอ
อร่อยอร่อยกว่า
อ่ะกลับกลับกลับ
อืม ทำไมราเมงที่ดีที่สุดคือ
ราเมงที่ดีที่สุดอยู่ที่อเมริกา
โอ้
กินแล้ว
คำใหญ่มาก อื้อหือ ฟิน
คือสถานที่ต่อมาที่เราจะมานะครับ Museum of Sex โอ้ถ่ายได้ไหมเนี่ย
คนเยอะมาก ไม่เลย
อุ้ย สั่นด้วยอ่ะ
เครื่องนวดมือ
โอ้โห
นวดฝ่ามือ
เป็นมัสซาจ
อันนี้คือเน็กมันสั่น เสียวสบายไหมครับ
สบายมาก นวดแรงดีมาก
แล้วเนี้ย flower power
คือยังไงอ่ะ
ก็เป็นพลังลิลิมอน
แล้วก็คือต้องมาถ่ายกันหน้านี่ตลอด
เนี่ยครับก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เซ็กซ์นะ แล้วก็
ใช่ Sex Museum
ชั้นล่างก็จะขาย sex toy ก่อน เดี๋ยวเราจะใช้เวลาที่นี่จำนวนมาก ต้องขึ้นไปดูเพราะเวลาจะหมดแล้ว คือคุณตุลเนี่ย request มาเลยเพราะว่าข้างบนมีนิทรรศการแสงที่สวยมากๆติดยัง นี่คืออมยิ้ม
เอ้ย
pussy ครับ เวลากินก็จะแบบแผลบๆเออไม่ไม่ควรถ่าย อุ้ยอันนี้เป็นแบบอะไรอ่ะ
กัมมี่เหรอ
กัมมี่เป็นรูปสเปิร์ม
อืม
ซื้อไปฝากเพื่อน ต่อครับ อ่ะคุณตุลทัวร์ต่อเลยครับ
มีเสื้อแบบ soft touch สมมติใครชอบใช้เชือกก็คือแบบไม่ระคายเคือง
อ๋อเหรอ
เขาขายกันละเอียดนะ
ไหนพาไปดูหน่อย
Sorry
ตุนตุนอันนี้อันนี้
จับดิมันนุ่มมันนุ่มกว่าเชือกปกติ
เออมันดี อ่า
อ๋อ เป็นเชือกแบบ soft touch
เออเผื่อไว้มัด
ไม่ใช่แบบป่านมะนิลาไม่ใช่ใช่ไหม
มัดกับประตู
โดนหน้านี่
เฮียนะ
อันนี้คือคือลิสจ้ะ
ไม่ใช่ อันนี้เจ้าเจ้าชายเจ้าชายแอเรียล
อ๋อเหรออ๋ออ๋อ อันนี้คือลิส
นี่ เออร์ซูล่า
ดูล่า
จมูกตุน
ไม่เหมือนกันเลย
จมูกตุนยาวเท่านี้ไหมครับ
ของผมเป็นอันนี้ครับ
อันไหนครับ
อันนี้
เป็นเพอร์ ไหนเล่มไหน
พี จี เนี่ย ยี่สิบบวก
ไหนเปิดดิโอ้ยแม็กเปิดแล้วปิดเลยอ่ะ โอ้ย คืออะไรอะงงมากเลย
เขาทับกันทำไมอ่ะไม่หนัก
นี่เขาก้มไปหาอะไรเหรอ
เหรียญตก
<laughs> ว้าว แม็กรู้หมดเลยว่าเราเป็นคนยังไง
เรารู้อยู่แล้วเกี่ยว
ไหนแม็กไปโพสท่ากับนั้นสิ <laughs> โอเค
โอ้อะไรเข้า
ได้
จบคลิปแล้วปิดคลิป บ๊ายบาย
อ้าว นี่คลิปอะไรอ่ะ
ฝากฝากช่องเฉียงเฉียงหน่อย ช่องไปอยู่ไหนมา
ฝากช่องเฉียงเฉียงนะครับเฉียงเฉียงเป็นช่องที่ไม่ตรงนะครับ
ไปอยู่ไหนมาเสียงสูงสูงไปอยู่ไหนมา
อ๋อ ฝากด้วยนะครับสำหรับช่องเฉียงเฉียง
ไปอยู่ไหนมา เอ้ยดีมาก
อ่า
ตัวจะกลับแล้วขอให้ enjoy ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ปราสาททรายนะครับ
ขอให้เข้าได้
<laughs>